นานเนาะเห็นบอกว่าตอนนี้ล่ำๆเหมือนกันว่าอยากจะมีคอนเสิร์ตอยากจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งเพราะแต่ละคนเนี่ยก็ชื่นชอบในการร้องแล้วก็การเต้นมากๆนะครับก็มีงานงานหนึ่งนะฮะเป็นงานของคลื่น
ครับ
104.5 นะครับ Open Your Heart with Love Radio 104.5 ก็เจอคุณเบลชัยนาดอเจอคุณแคทริยาเจอคุณยาย่าหญิงแหละฮะก็ไปร้องเพลงสากลนะแต่ละคนเนี่ยเสียงระดับเทพนะ
ครับผม ถูกต้องเพราะว่าเขาอยู่ในวงการเพลงมันนานมากๆเลยและหลายคนจะรู้แน่นอนรู้จักเขาแน่นอน ครับผม
นี่เขาบอกว่าเต้นเนี่ยคือแล้วก็ร้องไปปกติถ้าเป็นเด็กรุ่นหลังเนี่ยจะเหนื่อยแต่5คนนี้เต้นได้ร้องได้
เขาเป็นคนชอบเต้นไงก็คือเป็นเพลง pop dance สมัยก่อนที่แบบ หลายๆคนจะต้องรู้จักแน่นอนอ่ะนะนะก็เพลงเขาดังหลายๆเพลงแล้วก็มีอัลบั้มหลายๆคนอยากจะบอกเฮ้ยกลับมาอีกครั้งสิอยากจะดูคอนเสิร์ตเขาอยากจะฟังเพลงของพวกพี่ๆเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะ
ก็ไปเจอเจ้าตัวมาแหละครับตกลงเนี่ยนะครับเห็นมีข่าวล่ำๆมาเตะหูผมเนี่ยนะครับว่ากำลังจะมีโปรเจกต์ใหญ่ของ5คนนี้จริงหรือเปล่าจ๊ะ
ก็แบบ2 ปีเท่านั้นเอ
นิดเดียวนิด
ง
นิดหน่อยนิดหน่อย
เดียว
ก็เรียกได้ว่า
แต่ว่าพวกเราก็เจอกันอยู่
แต่ก็
ถ้าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่นี่ก็ปีหนึ่งพอดีเนาะหลังจากปีที่
เรื่อย
ใช่
แล้วนะคะใช่เริ่มกลับมาแล้วค่ะ
ใช่ คิดถึงแล้วก็แบบแฟนๆก็เรียกร้องกันเยอะเหมือนกันเนาะให้แบบกลับมารวมตัวกันอะไรอย่าง
ใช่
ๆจริงอยากให้มาครบห้าสาว
เงี้ย
ใช่ค่ะลืมว่าหยุดคืออะไร
จริง จะไปเลยใช่ไหม
<laughs> คือไปเลย
ตลอด
ใช่
ก็ไม่ค่อยนะเพราะว่าเราก็มี
คือพวกเรามีโชว์กันอยู่เรื่อยๆค่ะใช่
งานกันอยู่เรื่อยๆใช่
อุบไว้ก่อนแต่
จริงอ่ะ
อุบไว้ก่อน
ว่า
ได้เห็นแน่
ได้เห็นแน่ๆ
ได้เห็นแน่ๆได้เห็น
แต่
ๆและนี่อุบ
แน่ๆ
ขอ
ตรงไหน
อุบตรงไหน
แต่ ไม่บอกกันว่างานไหน
เอาเป็นว่าปีนี้
ไม่บอกว่าเมื่อไหร่แต่ว่าได้เห็นแน่ๆ
มี ปีนี้มี
มีเซอร์ไพรส์ได้เห็นแน่นอนค่ะ
แน่นอน
จะมาในรูปแบบไหนคะเป็นคอนเสิร์ตหรือว่าเป็นอัลบั้มอะไร
อันนี้เป็นอุบไว้ก่อนดีกว่า
ถูก
เป็นเรียกว่าเป็นเซอร์ไพรส์ปลายปีแล้วกันเนาะ
เป็นเซอร์ไพรส์ดีกว่า คือแบบจริงๆแล้วเวลาแบบเราเจอกันทานข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบก็จะมีแฟนๆโพสต์เข้ามาอยู่เรื่อยๆว่าแบบว่าอยากจะให้รวมตัวกันอีกครั้ง
ผมเดาได้ไหมผมเดาว่าน่าจะเป็นโปรเจกต์ของพี่ชอตเพราะพี่ชอตเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเอาคน
เขาชอบเอาอะไรลื้อกลับมาเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่า target กลุ่มแฟนคลับของเขาเนี่ยอยู่ประมาณไหนแล้วทุกครั้งนี่ที่เปิดคอนเสิร์ตหรือว่าขายบัตรเนี่ยขายหมดก่อนกำหนดทุกครั้งแล้วก็ไม่ยอมเพิ่มรอบด้วย
อืม
รู้ทั้งรู้นะถ้าเกิดเพิ่มเนี่ยรับรองว่าได้แน่นอน
แต่ไม่เพิ่ม
แต่คิวมันไม่ได้ไงคิวนักแสดงเพราะว่าหลายๆคนมีติดงานติดมีธุรกิจส่วนตัวเรื่องครอบครัวหลายๆอย่างที่ต้องติดภารกิจนะไงก็เนี่ยเร็วๆนี้นะครับผมเราจะได้ดูคอน
อ๋อเน้นคุณภาพด้วย เขาบอกปลายปี
ถูกต้องครับผมนะแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ดูนี่ไปก่อนละกันนะคอนเสิร์ต6213ชื่อไม่ว่าแปะกำลังกว้านหาบัตร
เราซื้อไม่ทันมันหมดแล้วนี่
6213 โอ
หมด้แล้วอ่ะ
แพงแค่ไหนก็จะซื้ออ่ะ
เอาบัตรสื่อดิ
ฮะ
บัตรสื่ออ่ะ
ไม่เอา
บัตรสื่ออ๋อแอเรียเดินได้รอบเลยอ่ะ
โอ้โห
ก็สนุกเหมือนกันนะ
เขาไม่ง้อสื่อแล้วสิ
โอ้ก็ส่งมาหน่อยนะพี่ชอตนะ
ครับผมก็ไปแล้วนะก็เร็วๆนี้นะจะได้ดูกันสำหรับ5สาวครับผมนะมาถึงอีกหนึ่งหนุ่ม